โนะและอาราโนะจ่ายเร็วเลยครับและชนาธิปที่ไปแล้วนะครับ ยังไม่มีจังหวะยิงมองหาเพื่อนไม่ได้เลยหยอดลูกนี้โอ้โห จังหวะนี้คือพยายามที่จะจ่ายแต่ ไม่มีเพื่อนนี่เขาเลยยกเลยครับโอ้โห
มองอยู่ ยัดเข้าไปตรงกลางแล้วลูกนี้ยิงจังหวะเดียวโอ้โห
ต้องบอกเสี่ยงอันตรายจริงๆครับทาคามิเนะนี่บรรจง
ราโนะ มีชนาธิปประคองเลือกยิงครับแต่ว่าบอลมันมาชนาธิปลากเข้าไปชนาธิปลองยิงมาลูกนี้ฉลับครับจะเป็นลูกเตะมุมครับของทางฝั่งซัปโปโร
จังหวะนี้ครับจังหวะลากไปครับก่อนก้มแล้วซัดเลยครับแต่บอลนี่ไปติดทางฝั่งโอซากินะครับแล้วก็ออกหลังไป
ลูกนี้งงแล้วก็อาราโนะยิง 1-0 เลยครับโอ้โห
ไม่ดีครับทาคามิเนะแล้วจังหวะมงเนี่ยมันผิดเหลี่ยมครับสำหรับโทมัสแฟร์มา
ดักลาสได้ดักลาสเปิดเข้ามาและจังหวะนี้ได้ซัดโอ้โห1 ประตู
ต้องชมดักลานะครับคือโหจ่ายนี่หลบไปหมดเลยนะครับแล้วก็ยามังกุจินี่ มองก่อนที่จะยิงลูกนี้มันไม่มีมุมครับอิคุระออกมา
ชนาธิปลูกนี้หลบหนึ่งแล้วก็โดนทำฟาวครับ เข้ามายามากุจิแล้วไหลเข้ามาให้ดักลาสโอ้โห2-1ครับเป็น
โจนิชิเห็นดักลาสและให้มาจิ้มจังหวะ
ชนาธิปทำยังไงหยอดบอลออกไปทางด้านขวาตวัดกลับมาแล้วอาราโนะเรียบร้อยครับเป็น2-2ครับโอ้อาราโนะ
ขึ้นมาได้ดีและจบด้วยการได้ประตูครับผมไม่ตบมาอาราโนะวิ่งเข้าไปนี่ต้องบอกว่า
ลูกนี้มงตั้งมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหซากาอิ ลูคัสเปิดเลี่ยนมาอาราโนะตวัดโอ้โหเอาครับอิเนซ่าหลุดเข้ามาแล้วยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบเก็บได้ดังเซอร์ยิงลูกนี้ข้ามคาน
โอ้โหเติมจาก
อีกุระ ลูกนี้มาทำฟาว โอ้โหจังหวะที่ลูคัส
ทางครับจังหวะนี้ลูคัสยกหลอกไปแล้วแล้วอิคุระครับไม่มีทางเลือกครับต้องสไลด์ครับหลังจากเจ้าตัวเนี่ยไปเสียบอลครับ
รอให้เพื่อนเติมแล้วเปิดไปลูกนี้มาไปติดครับ สุดท้าย มาเข้าทางของอิกุระ คราวนี้ไม่เลียสวะ ทานากะ เปิดลูกนี้ขึ้นหน้ามาเกี่ยวติดเข้าไปอีก
ปาโวยเพื่อนเลยครับ จังหวะที่ต้องบอกว่าเป็น
ให้มาชนาธิป จะเลือกตรงไหนเลือกเข้าช่องให้ซึงะบอลออกมาที่
ขณะที่ชนาธิปเนี่ยอยู่อันดับ9นะ
จังหวะไปนิดนึงแล้วบรรจงยอดมาชนาธิปลากจี้เข้าไปชนาธิปหลบหนึ่งชนาธิปมาบอลฉลักมาโอซากิคืนกลับมา นิชิอาราโนะโยกแล้วมาถึงชนาธิป สับขาแล้วทำการวงล้อมยังไปไม่ได้แล้วก็โยกตัดเข้ามาตรงกลางเข้าขวามาซึเกโนะมาแล้วครับอยู่ที่อิเนซ่าอันตรายครับอิเนซ่าเปิดทะลุช่องขึ้นหน้ามาแล้วดักลาสได้บอลลองยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบไหลมาเปิดเข้ามาตรงกลางอิเนซ่าโอ้โห ขึงเกมโอ้โหชิราอิร่วงลงไป
เข้าหนักดูอีกครั้งครับโอ้โหเปิดเข้ามาอย่างนี้ครับ โอ้โหดีชิระอีนี่ไม่เจ็บ
ให้สั้นๆแล้วลูกนี้คาเนโกะหลุดมาแล้วได้จุดโทษไหม
เป่าจบเกมนะครับเป็นฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับดักลาสนาที 44 ครับ